ภรรยาชาวญี่ปุ่นของฉันมีคุณธรรมจริงๆ ต้นหอมและผักชีมักจะกินไม่หมด เขาก็ล้างให้สะอาด ใส่ลงในกล่องกรอบยาวนี้ เก็บไว้ในตู้เย็น ไม่ต้องกังวลว่าเน่าเสียเลย หยิบออกมาใช้สะดวก สะอาดมาก หลีกเลี่ยงของเสียอีกด้วย จะไม่แย่เลยแม้ว่าปล่อยทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์ก็ตาม กล่องนี้ยาวและแบน จัดเก็บง่ายจริงๆ ไม่ใช้พื้นที่เมื่อวางซ้อนกัน มีช่องว่างก็ใส่ลงได้ วัสดุเกรดอาหาร ปิดผนึกดีมาก เหมาะสำหรับเก็บผักและเส้นบะหมี่ดีเยี่ยม ป้องกันความชื้นและถูกสุขลักษณะ การออกแบบรูปลักษณ์เรียบง่ายและแมทง่าย ไม่น่าแปลกใจเลยว่ายอดขายกว่า เก้าหมื่นแปดพันหกร้อย กล่องในญี่ปุ่น ที่หลักราคาถูกมาก ซื้อหนึ่งแถม สี่ ยังมีสีที่แตกต่างกันให้เลือก บ้านที่ต้องการปรุงอาหารต้องซื้อ ใช้งานได้จริง
อาหารที่สามีของฉันซื้อมากกินไม่หมดทุกครั้ง ตอนนี้ใช้กล่องเก็บความสดนี้ ไม่ต้องกลัวใส่ถุงพลาสติกคลุมอีกต่อไปทำให้กลายเป็นสีเหลืองและขึ้นรา หยิบออกมาใช้สะดวก สะดวกมาก หลีกเลี่ยงการสูญเสียอีกด้วย ปิดผนึกได้ดีมาก ผักและผลไม้จะไม่เสียหากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ กล่องนี้ยาวและแบนทำให้จัดเก็บได้ง่าย ไม่ใช้พื้นที่เมื่อวางซ้อนกัน สามารถเข้าได้กับทุกตะเข็บ วัสดุเกรดอาหาร เหมาะสำหรับเก็บผักผลไม้ธัญพืชและอาหารแห้ง ป้องกันความชื้นและถูกสุขลักษณะ ตอนนี้คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ ซื้อหนึ่งแถม สี่ หากต้องการก็สั่งซื้อเลย มันจะสายเกินไปเมื่อราคาเพิ่มขึ้น